สวัสดีค่ะ วันนี้หนูดีมารีวิวนี่ค่ะ
ขนมอะไร
จา
จา
คาจาค่ะ
อะไรนะ
จาจา
ขนมจาค่ะ
ฮะ
จาจา
ขนมจา
เอาไปข้าวพูดสิ
จาจาค่ะ
<laughs> อ้าวไหนมันมีอะไรถึงจะต้องมารีวิว
นี่ค่ะ
นี่
นี่ด้วยนะคะนี่นะ
รู้แล้วค่ะว่ามันเป็นขนมแล้วมันมีอะไรล่ะคะ
เดี๋ยวเราแกะดูกันนะคะเลยเราแกะดูเลย
วิ
มุ้ยกุ้ยแบบ
มีอะไรในนั้น
ยากมากแกะมากมากเลยค่ะ
พี่อุ้มคะช่วยมาแกะช่วยหน่อยได้ไหมคะ
คนแคมูลค่ะแกะให้หน่อยค่ะคนเด็กจิ๋ว คนเด็กจิ๋วแกะให้หน่อยค่ะ
พอแล้วค่ะ อุ้
โอ้ย
ย
มั่วแล้วไปข้าวมั่วแล้ว
ได้แล้วค่ะนี่
นี่มีชิดด้วยนะมีชิดด้วยนะ
เดี๋ยวหาที่ตัวต่อ
หาตัวสอง
อุ้ยอุ๊ยอ้าวดูสิ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ยเราอยู่กันที่โรงเรียนนะ ที่ร้านน้ำของแม่นะเนี่ย ไหนไหนเมื่อกี้แม่เห็น มันมีซอง อันนี้คืออะไร
ฟังหนมค่ะ
อันนี้มีขนมอะไรในแกะดูขนมที่
นี่เดี๋ยวมาแกะนี่ก่อนนะคะ
อ้าวไม่กิน
เดี๋ยว เดี๋ยว แกะด้วยแกะนี่ก่อนนะคะ
เอามาไหนเนี่ย
โอ้มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ
ดึง
เอาช่วยกันช่วยกันอ่าได้แล้วมันเป็นรูปอะไรไหนดู
เดี๋ยวแกะขนมก่อน
ไหนขนม
เนี่ยมันจะมีบาทมาใส่ในบาท
นี่ค่ะ แกะให้หน่อยค่ะคุณคุณแม่
เอาพี่หมอนช่วยน้องแกะ
อ๋อนี่ นี่มันจะเป็นร้านแบบเนี้ย
แกะให้หน่อย
ร้านปลาเป้าปลาเป้าร้านปลาเป้า
ไม่ใช่ร้านปลาเป้ามันเป็นใบอะไร
อ่ะกินหนมในนั้น
แกะกินหมดได้ไหม
กินได้
แกะให้หน่อยคุณ
เดี๋ยวก่อนหาที่แกะมาก่อน
แกะให้หน่อย
อันนี้มันจะมีติ๊กด้วยอ๋อนี่เจอแล้วนี่ เจอแล้วนี่มันจะต่อเป็นแบบเนี้ย
ปิ๊ก ปิ๊ก ปิ๊กมีปิ๊ก แกะนมให้หน่อย ดูเดี๋ยวแกะไว้ให้
โอ้ไม่นะอย่ากัดนะอย่ากัดอย่ากัดอย่ากัด
นี่ขนมในนี้มีขนมเป็นรูปอะไรยกขึ้นมาให้ดูหน่อย
นี่
ไหนเอาชิมให้ดูหน่อยสิอร่อยไหมไหม โหอร่อยไหมทำท่าอร่อยสิ ทำท่าอร่อยไหม ไปข้าว
ไม่เผ็ด
อร่อยมาก อร่อยมาก
เผ็ดนิดนึงค่ะ
ต่อได้แล้วอ่ะดูดิต่อได้แล้ว
เผ็ด
อ่ะโอ้พี่หมอนต่อได้แล้ว
พี่อุ้มยังไม่ได้อ่ะ
ไหนไหนขอชิมขนมหน่อย
เผ็ด
อร่อยไหมแม่ขอชิม
เผ็ดนะ
ฮะ
เผ็ด
เห็นเหรอ
เดี๋ยวดูของ
เผ็ดนิดนึง
อืม นิดเดียว ไม่เผ็ดเลยสำหรับผู้ใหญ่
เผ็ดนิดนึงสำหรับเด็กด้วย
จ้ะ ขนมนี้ให้ไปข้าวกินใช่ไหม
เฮ้ยแกะ แกะออกก่อนตรงเนี้ยแกะ
ส่วนโมเดลนี่พี่หมอนเป็นคนต่อใช่ไหม
เปิ ดเปิด ไปข้าจะเป็นคนกินขนมให้
มันจะมี
มันจะมีนี้อยู่
มีโมเดลให้สองอัน นี่โมนี้เป็นโมเดล
อันน่ะ
ร้านขายเสื้อเด็ก
อันนี้
นี
้
มีสองแบบมีสองร้านนี่
น้องสดเออ ไอ้หน่อย
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
เอามา
โอ้ย
ไปข้าว
อีกอันหนึ่งคืนนี้ อะไร ร้านปลาโป่ง แอมเสร็จแล
อย่าเปิดเล่นสิ้
วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ห้างสรรพสินค้า อ้าว
กำลังซ่อมอยู่เนี่ยประตูพัง
แล้วก็ ปลาโป่ง
ปลาโป่งปลาลูกโป่ง
ไหนลองปลาที่ปลาได้จริงไหม
ปลาไม่ได้อ่ะปลาไม่เป็นหนึ่งสองปักเย้ ห้า
เอาไปข้าลองปลาที่
หนึ่งสองปักเย้ มาเดี๋ยวหนูทำเอง ปักเย้
เอ้ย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 ลืมบอกไปค่ะ
หนึ่งสอง หนึ่งสองห้าปักเย
ลืมบ้อกไปค่ะว่ามันมีบัตรสะสมด้วยนี่ใบสะสมสิบใบ ได้แผนที่จาจาหนึ่งชุด
แอปเปิ้ลส้มกล้วย
แล้วก็ถ้าห้าใบก็ได้แผนที่จาจา
ขนมใครไม่รู้
หนึ่งชุด
ปลาเป้าดีกว่าเราไปเล่นปลาเป้าดีกว่า ปลาไปเล่นปลาเป้ากันเย้ เย้ ฉันจะซื้ออะไรในห้างสรรพสินค้าดีนะ ทำได้ทุกตาครับ โอ้ซื้อสวยๆทั้งนั้นเลย ทำนี่ก็ให้ของเยอะแยะ
เอ้ยจะหลุดแล้ว เฮ้ยอันนี้ก็จะหลุดแล้ว
ไหนได้ลูกโป่งกี่ลูก
หมดเลยได้หมดเลย
ทำไมในนี้มันไม่เห็นมีอะไร
ฮะ
ได้หมดเลย
เลยอะ
ในนั้นมันปลาแล้วก็มันได้รางวัลอะไรไปข้าว
ว่า
มันจะได้ลูกบอลน่ะ
มันมีรางวัลอะไรบ้างในร้าน
โอ้ พัง
ร้านพัง
เอาไปพัง
โอ้
เออร้านพัง
ย
ทำมัน
โอ้กว่าจะทำได้จอมยุ่งจอมยุ่งจริงๆเลยนี่
ใช่จอมยุ่ง
เอื้อเอื้อ
จอมยุ่งตัวน้อย
เอื้อ
จอมยุ่งมาต่อเลย
เอื้อ ไม่ต่อ
เอาต้องช่วยกันต่อใหม่อีกรอบหนึ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้ย
เสร็จแล้ว
เสร็จแล
เสร็จแล้
้
ว
ว
เย้ฉันได้ช้อปปิ้งแล้วไป
อยากกินน้ำแข็งใส
เสร็จแล้ว
อยากกินน้ำแข็งใส
ยังเลยกินอีกแล้วน้ำแข็งใส
เก็บเอามาเอามา
ยังไม่ได้กินเลยน้ำแข็งใสเนี่ย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะวันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกหนูด้วยนะคะ
เลยค่ะ
กดติดตามให้ด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะจุ๊บๆ
สวัสดีค่ะ